ครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาหาเลาะยิงปลาเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้อากาศมันไม่ดีนะเหมือนฝนจะตก ที่บ้านก็ฝนลงเม็ด ก็เลยเอารถใหญ่มานะครับ <laughs> นี่ครับขึ้นมายืนบนท้ายรถ <laughs> แต่ว่ามันขยับไม่ค่อยได้นะครับมันเลาะไม่ได้ มันก็ อาจจะเจอตัวน้อยหน่อยนะครับ <laughs> เฮ้ยผมเดี๋ยวลองดูนะถ้าเกิดว่าโชคดีมันมาเด้งตรงนี้เยอะๆก็ ยิ่งคิดยิ่งท้อ วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ดูมันดึงดูมันดึงแม่งเดี๋ยวก็ได้ขาดได้หลุดอีกว่า
อย่าคิดมาห่วงใย ก็ใคร
เพลงเริ่มมาอีกแล้วครับ
มาเขาช่างนำหน้าเหลือดี จริงหรือ จริงสิ แน่นะ อ๋อแน่สิ อย่ายั่วนะ ไม่ยั่วสิ คนอวดดี จะอวดดี งั้นพี่ไป จะไป ให้ได้หรือ ก็อยากมาไล่เขาดี ไปสิแล้วไม่ต้องมา จะรักพี่ก็รู้
อ่ะวิ่ง แม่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 โอ้โหเอาขึ้นยากด้วยตรงนี้ มาแล้วหายมาแล้วหาย วิ่งเปล่าวะ เออวิ่ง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  อ้าวเฮ้ย ลงไปเอาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวได้หลุดเสียดายของอีก เดี๋ยวหลุดเสียดายของอีก โอ้ยจริงๆด้วยจะหลุดแล้วไอ้เหี้ย ร้อยปาก จะหลุดแล้ว <laughs> เอา ปลาดูประสาทเยอะจังวะ ร้อยปากด้วย เฮ้อ เหี้ยเกือบหลุด ร้อยปากนิดเดียว โอ้มันลอยไกลเกิน เข้ามาใกล้ๆหน่อยดีวะ โอ้มันไกลไปว่า ลองดู ไกลก็ลองดู วิ่งวะวะ วิ่ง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  วิ่งละวิ่งละ โอ้โห โอ้โห ไม่ผ่านขึ้นมาเลย หลุดก็หลุดไป ตรงอื่นมีที่ขึ้นตั้งเยอะแยะไม่ขึ้นเลยขึ้นเลยตรงในป่าโอ้โห
ตอนแรกจะทำปลาย50เกะกะ
<laughs> มันส่งลูกดีนะปลายาวๆอ่ะ
ผมก็ทำแค่ 45
โอ้ดูมันวิ่งดิเย็ดนะ ปลาที่นี่ตัวไม่ใหญ่แต่มันวิ่งแรงเนาะ <laughs> ดูดิวิ่งดิหนักมือเลยอ่ะวิ่ง
ผมมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง เขาอยู่สุราษฎร์นี่แหละเขาอยู่แถวแถวคลองน้ำใส
อ๋อ
ชวนไปเที่ยวอยู่โหเอาไป
น้องพี่วันไปช่วยเอาปลาให้หน่อยได้ไหม
ได้
คือเมื่อกี้ขี้เกียจลงมันติด กระยาวกระยาวให้หน่อย
ตัวดีด้วย
<laughs> วิ่งปรี๊ดเลยไม่ดึงมาช่างมันหลุดก็เดี๋ยวยิงใหม่ <laughs> ขอบคุณมากครับอ๋อตัวดีด้วยเนาะ
ตัวดีตัวดี
เฮ้ยดูในน้ำตัวมันไม่ใหญ่นะเมื่อกี้ที่พี่ยิงอ่ะ
ใช่มันบางทีมันเห็นเงานิดเดียว
เออ เห็น
มันก็เล็กแต่พอยิงขึ้นมามันโต
เหมือนตัวไม่ใหญ่เมื่อกี้
ก็เนี่ยมันเป็นไอ้ท้ายอันนี้มันเป็นท้ายลำเก่าผมไงรูเซฟยังอยู่เลย
อ๋อ
แล้วผมเปลี่ยนเป็นกำคอล็อกนิ้ว
แล้วทำปืนศูนย์เป็นไหม
ก็ผมทำพื้นศูนย์อยู่
ใช่ไหม
ใช่
เออเดี๋ยวพี่จะเอาไม้แก้มั่ง
ของผม
วิ่งไม้วิ่งไม้ ทำไมสายนิ่งจังวะ อ๋อไม่วิ่งว่ะ <laughs> เวลามาเป็นฝูงอะแม่งแบบชอบเลือกไม่ถูกโลภมากจะเอาซ้อนไอ้เหี้ยไม่โดนสักตัวเลย <laughs> ไอ้นี่ตัวไม่ใหญ่นี่ว่ะ โอ้ปลาตะเพียนเย็ดเข้ บัดซบ ต้องลงไปเอาอีก ก็คืออยู่ตรงเนี้ย เห็นตัวแดงๆต้องลงมาเอาหน่อยโอ้โหตัวดีครับ <laughs> ขึ้นลงขึ้นลง นี่แหละ เอาครับผมเดี๋ยวย้ายดีกว่านะครับตรงนี้ลมแรงนะครับคราบน้ำก็เริ่มมา ย้ายดีกว่า ลำบากครับวันนี้เอารถใหญ่มา <laughs> ย้ายที่เลาะไม่ได้เลาะครับ <laughs> มันเลาะไม่ได้ ไปครับ หาลงหน่อย แหม่เย็น เฮ้ยจะหลุดอีกหรือเปล่าวะเนี่ย ดิ้นแรงยังวะ ค่อยๆหมุนหน่อย ติดอะไรวะเนี่ย ติดหางอีกแล้ว ติดดิ ติดหางเลยดิ ใสดีครับใสดี ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะนี่ครับผลงานของเราวันนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ7หางครับวันนี้ <laughs> วันนี้ที่จริงอากาศดีนะครับแดดไม่ค่อยมีแต่ปลาก็ไม่ค่อยล่องเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ ไถสวยๆอยู่นะครับพอได้ทอด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ